สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายไผกะตา ผมบ่าวนัสวานีครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ เอามา เฮ็ดเป็นเมนูกับแกล้มมื้อนี้ครับ เป็นกับแกล้มง่ายๆครับมื้อนี้ ยำแหนมแบบบ้านๆเฮานี่แหละนะครับ วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายนะครับ ที่ พอหาได้นะครับ ตามตลาดนะครับ นี่ครับก็เห็นอยู่ข้างหน้าก็มีนี่แหละครับวัตถุดิบ มีหอมมี อ่าถั่ว ถั่วที่ เพิ่นคั่วแล้วทอดแล้วนะครับ ถุงละห้าบาทนะครับ ประมาณนี้ หาง่ายนะครับ แล้วก็มีมะม่วงนะครับ หอม นะครับ แล้วก็หนังหมูนะครับ แหนมนะครับ แล้วก็ ข้าวข้าวทอดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มะนาวนะครับ วัตถุดิบก็มีอย่างหลายนะครับ ประมาณนี้เนาะ เอามาลุยเลยครับบาดนี้ อ่าครับ มาปรุงน้ำยำเลยบาดนี้ นะครับ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายใส่เลยครับแล้วแต่มัก รสชาติเอาตามใจชอบนะครับ หวานหน่อยหวานหลายนะครับ เผ็ดหน่อย แซ่บนัวจัดได้เลยครับ นะน้ำยำได้ที่แล้วครับ ป้อนลงไปเลย หนังหมูครับตามลงไปเลย อ่ะมะม่วงครับ หอมนะครับ ต้นหอม นี่ครับ ตัวดินทอดนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ แม่นกับเขาครับวันนี้เคยเฮ็ดกับแกล้มครับ อ่ะพริกทอด จากหน้า นี่ครับเสร็จแล้ว ยำแหนมครับแบบบ้านๆง่ายๆนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเนาะบางท่านก็มีอะไรก็ ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเขานะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือรับชมเออรับชมวิดีโอบาวนัทสวรรค์ดินนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ มีโชคตลอดปีนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ